ทั้งหมดเลยนะครับ
ท่านคือแขกกิตติมศักดิ์เป็นเกียรติให้กับท่านดรยุ้ยนะคะ
ทุกท่านเลยนะฮะมาได้เลย
เป็นแขก VIP ของดรยุ้ยนะคะแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราในงานด้วยนะคะทำให้งาน
ใช่
Heart to Heart ซีซั่น 5ในครั้งนี้เกิดขึ้น
เรียนเชิญได้เลยนะครับมา
ใครมีกล้องมือถือหรือใครมีกล้องนะคะหยิบมาถ่ายได้เลยนะคะเป็นภาพประวัติศาสตร์เป็นภาพแห่งความประทับใจนั่นเองค่ะ
เก็บภาพได้เลยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะ
นะคะนอกจากถ่ายภาพแล้ว เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นะท่านดรยุ้ยด้วยนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าผู้หญิงเก่งคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะเบสฟิล์มเบสเทคโนโลยีฟิล์มนะคะแล้วก็ FWD รวมไปถึงบอสก้อยนะคะที่มาสนับสนุน Heart to Heart และพี่หวานนะคะพี่หวานจากช่อง 5 นะคะซึ่งงานในวันนี้นะคะจะ on air ช่อง 5 ช่วงปลายเดือนตุลาคมนะคะส่วนซีซั่นที่ผ่านมาเพิ่ง on air ไปแล้ววันที่ 30 สิงหาที่ช่อง 5 5 โมงครึ่งนะคะเราสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่กันธิชาเอนเตอร์เทนเมนต์ช่อง YouTube ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นความอีกวันหนึ่งนะคะที่มีความสุขมากๆเลยต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่แต่งตัวมาสวยงามทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ
ต้อง